ายอีดฝ้ายมาจนถึงการเข้าเข้าไตรเนาะเอามารีดเอามาทำเข้าไตรเป็นผ้าไตรเอาไปถวายจำนวนอยู่เก้าไตร
จ้ะ จ้ะ
เนาะเป็นจำนวนอยู่เก้าไตรเป็นไตรเอกหนึ่งไตร
จ้ะ
แล้วก็เป็นไตรบริวารแห่งแปดไตร
แปดไต
นะครับเอามาถวายพระพระเจ้าพระสงฆ์วันพุธเก้ารูปเก้าองค์แต่กันโดยมีท่านพระอาจารย์พระมหาวรเป็นเก้าเป็นประธานแล้วก็จะมีพระสงฆ์องค์เจ้าในวัดของเฮาปีนี้หน้าบุญวัดเฮามีตุเจ้าจำพรรษาเก้ารูปพอดี
อ๋อพอดี
จับพอดีเลยเป็นตุเจ้าเก้าตนพอดี
จับพอดี เป็นเป็นโจกใหญ่เลยเนาะ
เป็นโจกใหญ่เป็นโจกใหญ่
ปีนี้เป็นปีมหามงคลนะจ๊ะ
ครับเป็นปีมหามงคลครับผมฉะนั้นแล้วก็เป็นโอกาสดีอันนี้ก็บอกบุญท่านสาธุชนปีหน้าเผื่อไว้เลยวันที่สิบพฤศจิกาปีหน้าแต่บะมีอย่างอี้แล้ว
จ้ะ
นอกจากเป็นกฐินธรรมดาบ่ใช่จุลกฐินจะบ่มีการทักจะไม่บ่มีการทออาจจะเป็นผ้าสำเร็จรูปเนื่องจาก
ปีปีห้าเจ็ดเจอกันไหม
ปีห้าเจ็ดเจอกันแห่งใหม่ปีห้าเจ็ดเจอกันแห่งใหม่พักไปสักสองสามปีนะสักสองปีเนาะเจอกันใหม่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมอำเภอแม่ออนครับหลังจากนี้กระบวนการนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูสังฆทาน
จ้ะสังฆทานสด
อ่าไปดูสังฆทานสด
จ้ะ
อ่าเรียกว่าสังฆทานสดเดี๋ยวเจิญแม่อุดมปาไปแนะนำแห่งกำหนึ่งครับเป็นสังฆทานสด
ขนาดได้
ครับได้บุญขนาดเลย
จ้ะ ดูสังฆทานสด ตั้งจ้ะ
กวย ตีนจ้างสังฆทานสดที่ว่าสดนี่มันสดจะได้แม่
จะ จะเป็นของสดๆตรงนั้นมีผลไม้ก็สดแล้วก็
อ๋อตังในนี่อันนี้ก็เป็นผักกาดสดเนาะอ๋อเป็นครัวสดมีตะไคร้มีอย่างมดเลยมีมัดครัวเนาะ
จะผักกาดสด ตะไคร้ จ้ะ จะมีส้มโอมี
อ๋อ ครับ
แตงโมเป็นเป็นของสังฆทานสด
ฮ้องว่าก๋วยก๋วยตีนจ้าง
กินจ้างสังฆทานสด
สังฆทานตีนจ้างสังฆทานสดนะท่านผู้ชมจะดูพอจะเหมือนคล้ายๆเท้าช้างเปิดกันเลยฮ้องว่าก๋วยตีนจ้างแล้วใส่ตุงตัว
จ้ะ ใส่ตุงตัวเนี้ย
อันนี้ตุงที่เขาทอทักกันเองแม่
จ้ะ
อ๋อทอทักกันเองนะครับท่านผู้ชม
ตุง ตุงที่ ได้โจกได้ลาบจ้ะ
ได้โชคได้ลาบอ๋อครับครับเป็นตุงที่ฮื้อโจกฮื้อลาบ
จ้ะ จ้ะ
วันพุธก็จะเอาไปถวาย
ถวายพระ
พร้อมกับผ้าไตรที่เราทำโอ้ท่านผู้ชมอันนี้กลุ่มแม่บ้านกลุ่มของแม่อุดมได้นั่งทำกันตั้งแต่เช้าละ
จ้ะ ตั้งแต่เช้าเลย
นะครับ ตั้งแต่เมื่อเช้านะครับอันนี้
ตั้งแต่มาถึงก็ตึงทำกันเลย
มาถึงก็ทำอันนี้ก่อน
จ้ะ
มาถึงก็ทำอันนี้ก่อนนะครับ อ่าอาจากนั้นแล้วอันนี้ก็จะเป็นกระบวนการสุดท้ายท้ายที่สุดนะครับเนาะท้ายที่สุดหลังจากที่
ท้ายที่สุด
ทำผ้าไตรจีวรครบทั้งเก้าไตรแล้ว
จ้ะ
ก็จะนำก๋วยตีนจ้างหรือว่าสังฆทานสด
จ้ะ
เอาไปน้อมถวายนะครับท่านผู้ชมเอาไปน้อมถวายเป็นเป็นสังฆทานสดถวายพร้อมกับผ้าไตร
จ้ะ
ในงานจุลกฐินพรุ่งนี้ตอนเช้า
ตอน
พรุ่งนี้ตอนเช้าเราก็จะช่วยกันเอาจากที่นี่ไปแห่ขบวนเนาะ
ไปแห่ ไปแห่ขบวน
แห่ขบวนเข้าขบวนเสร็จเรียบร้อยก็เอามาน้อมถวาย กับพระสงฆ์องค์เจ้าครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ เรียกว่าวันนี้ผมได้พาท่านผู้ชมไปเตียวพอกระบวนการผลิต ผ้าเรียกว่าผ้าจุลกฐิน
จ้ะ
กระบวนการผลิตผ้าจุลกฐินซึ่งก็ อ่าตั้งแต่เริ่มต้นเนาะตั้งแต่เริ่มต้นจนจบจนบัดเดี๋ยวนี้สุดท้ายท้ายสุดละทำก๋วยตีนจ้าง
จ้ะ จ้ะ
เอามาตานโอ้อันนี้เป็นบุญใหญ่ดังนั้นปีนี้หากใครได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญก็ถือว่าเป็นโอกาสดี
เป็นโอกาสดีจ้ะ
นะครับเป็นโอกาสดี
เป็นปีพุทธยันตีนะ
ครับ เป็นพุทธชยันตีตัว
จ้ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ลูกจากที่ไหนกันมาครับนี่
อันมาด้วยกัน
มาด้วยกันมาด้วยกันโอ้อันนี้เปิ้นมาดูเคยหันก็ครับเคยเห็นไหมครับ ไม่เคยเห็นเลยอันนี้บ่เคยเห็นเหมือนกันนะมาดูที่หันที่นี่ที่แรกก็ครับ
เจ้า
บ่เคยหันที่ไหนก็เตือนเนาะแม่เนาะ
เจ้าได้ยินได้ยินแต่ว่าไม่เคยเห็น
อ๋อ
วันนี้ตั้งใจมา
วันนี้ตั้งใจมาดูประเด็นนี้เตี้ยงพอเตี้ยงเกิงละ
แค่หามาเนี่ยเจ้า
โอ้ท่านผู้ชมอันนี้
เป็นว่าบุญเราเนาะ
เตี้ยงคืนเกิงประเดี๋ยวนี้เปิ้นยังมาพออยู่อันนี้เปิ้นห้องว่ามาชื่นชมบุญอ่าเนาะ
ใจ
ตั้งใจมาดูครับผมครับครับอันนี้ก็จะเป็นบรรดาสาธุชนที่มาร่วมการร่วมงานขนาดว่าเตี้ยงคืนก็ยังมาพออยู่อันนี้เป็นหน้าบุญอ่าเป็นหน้าบุญที่ได้มาเจอครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคณะ เปิ้นฮ้องว่าช่างฝีมือจาก บ้านหนองเงือก
เลือกจ้ะ
ตำบลแม่แรง
อ่ะอำเภอ
อำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนำโดยพ่อกำนันอะไรอย่างก็แม่
สวัสดิ์คำดี
พ่อกำนันสวัสดิ์คำดีนะครับแม่อุดมคำดี
เจ้า
ครับผม ได้ ช่วยกันนำเอาทำให้งานจุลกฐินของเราสำเร็จลุล่วงไปได้ถ้าบ่มีคณะ บรรดาช่างฝีมือจากบ้านหนองเงือกเราก็จะบ่มีผ้ากฐินมาทอดถวายฉะนั้นแล้วบุญใหญ่อยู่ที่นี่นะครับฉะนั้นแล้วเราท่านทั้งหลายได้ถวายฝ้ายกันตอนเช้าก็เอามาทักมาทอให้เป็นผืนเป็นการสร้างบุญบารมีใหญ่นะครับวันนี้ขอขอบคุณแม่ อุดมคำดีนะครับแล้วก็คณะทุกท่านทุกคนที่ได้ปาเยี่ยมชมวันนี้ขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผมท่านท่านผู้ชมตอนนี้ผมปาท่านผู้ชมมาพอการกวนเข้ามัทุปายาต ซึ่งจะเอามาถวายพระเจ้าแสงคำเมืองวันพุธเมื่อเช้านะครับ บริสุทธิ์ด้วยศีลนะครับบริสุทธิ์ด้วยศีลวันนี้พ่อขาวแม่ขาวโอ้ตะลุ่มกันแวดกระทะนะครับอันนี้อันนี้เปิ้นอันนี้เปิ้นกำลังย่างอย่างแม่
อัน กวนเข้าที่กวนเข้าปทุปยา
เข้ามัทุปายาต
เจ้า
อันนี้อันนี้กำลัง เข้ากระบวนการอย่างนี้กำลังย่างอย่างแม่
อันนี้อันนี้ใส่น้ำใส่น้ำมีมีน้ำอ้อยน้ำตาลน้ำผึ้งนะเจ้า
น้ำอ้อยน้ำตาลน้ำผึ้งอ่ะ
กะทิกะทิกะทิ
กะทิ
ที่เจ้า
ด้วย
กะทิตัว
คนอย่างอีเหี่ยก่อน
ก้นจะอีเหี่ยก้อน
จะใส่ใส่เข้าทีหลัง
เนยมีเนยตัว
อ๋อ มีเนยตัวอ๋อสมัยใหม่น้อยเนาะมีเนยสมัยก่อนนี่มีก่อสมัยพุทธกาลนี่มีเนยก่อ
มีมีเนย
มีเนยอยู่
มีเนยน้ำผึ้งน้ำอ้อย
อ๋อมีเนยน้ำผึ้งน้ำอ้อย
เนยน้ำผึ้งน้ำอ้อย
อ๋อครับครับครับ
มีถั่วมีงา
ประวัติมันเป็นอย่างไรแม่เข้ามาทูปายาต
เออ
สมัยก่อน
สมัยก่อนพระพุทธเจ้า
ก่อนที่
ไป เปิ้นไปอย่างก็
คุณฮ้องว่ากำลังนั่งกำลัง
ง่าย
นั่งเพื่อที่จะบำเพ็ญเพื่อตรัสรู้
มาบำเพ็ญเออตรัสรู้
เป็นพุทธเจ้ามีมีนางสุชาดา
สุชาดา
ซึ่งได้เคยมาอธิษฐานไว้ว่า
ที่ที่ต้นนะ
ถ้ามีลูกพ่อจายจะกวนเข้ามัทุปายาตมาถวาย
ว่าถวาย
สุดท้ายมีลูกได้ลูกพ่อจายแต่
ถวายเทวดาเลย อ่า
เทวดาคนที่นั่งอยู่หั่นก็คือพุทธเจ้าของเรา
พระพุทธพระพุทธเจ้าของเราใช่
อ๋อหลังจากที่พุทธเจ้าได้ ฉันเข้ามัทุปายาตเสร็จเรียกว่าอ่าแล้วก็นางนางสุชาดานั้นเอาใส่ในถาดทองคำ
ถาทองคำ
อ่าใส่ในถาดทองคำ
พระพุทธเจ้าว่า ถ้าถ้าจะได้เป็น
พุทธเจ้า
บรรลุ
บรรลุ
สัมสัมโพธิญาณแล้ว
ครับครับ
ก็ขอให้ถาทองนี้ ลอยทวนน้ำ
ทวนน้ำอ๋อเป็นจะอั้นเป็นไปจะอั้นอ่า พระพุทธเจ้าตั้งจิตอธิษฐานกับถาดทองคำที่นางสุชาดา
ถานว่า ถาทองคำ อ่า
เอาใส่
ว่า
ครับว่า
ข้าพเจ้าจะได้บรร
ถ้าข้าถ้าพุทธเจ้าจะบรรลุธรรมเป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันนี้นี่เนาะ
บรรลุธรรม สัมพุทธเจ้า อ่า
อ่าขอฮื้อถาดทองคำนี้ไหลไหลทวนน้ำ
ไหลทวนน้ำ
อ่าผลปรากฏว่าจะได้แม่ไหลทวนแตะ
ไหลทวนแต่
ไหลทวนแตะแล้วถาดทองคำนั้นไปอยู่ตังใดฮะ
แล้ว ลงไปอยู่ใต้บาดาล
ในบาดาลนครอ่า
บาดาลนคร
บาดาลนครครับอ๋อก็ถาดทองคำที่พุทธเจ้าเสียงทายก็ไหลลงไปนะครับอยู่บาดาลนครมีพญานาคเป็นผู้รักษาไว้นะครับปัจจุบันนี้ได้อยู่ละสี่ถาด พระพุทธถ้าพระพุทธเจ้าเกิดอยู่พระพุทธเจ้าเกิดเมื่อใดนั้นถ้าจะมีถาดทองคำเกิดขึ้นแล้วก็เอาไปเก็บพญานาคจะเป็นผู้รักษาไว้ตอนนี้มีอยู่สี่ถาดเหลือแหมหนึ่งถาดรอแหมสองพันห้าร้อยกว่าปีตั้งหน้าเนาะแม่เนาะตามที่เขาได้ห้ามได้เฮียนมาเนาะเป็นอย่างอั้นอ๋ออันนี้อันนี้ยังไม่ได้ใส่เข้าเตื้อ
ยังเจ้ายังเจ้า
บ่ใส่เข้าแล้วเขาจะได้ใส่เมื่อใดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ใส่แล้วค่ะ
ได้ตีก่อน
อ๋อบัดเดี๋ยวนี้ได้ตีหรือยังแม่
ได้ตีเตือเจ้าถ้าได้ตีก่อนเจ้า
ยังยังไม่ได้ตีเตื้อ
ยัง
ถ้าเอาเข้าใส่ก่อนมันอันน้ำตาลมันจะไปหับเข้ามันจะเป็นบอลลอนของแค่นมันจะบรรลุเจ้าเหมือนกับเขานึ่งเข้าที่เข้าไม่สุกอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ บอลลอนค่อนแค้น เข้าไม่สุก
ถ้ามันสุกมันจะนวลละเจ้า
อ๋อครับครับครับก็เลยต้องกวนให้มันแหลวให้ก่อน
นวลมันบอก
อ๋อแล้วเสร็จเรียบร้อยเขาก็เอาเข้าใส่ นะครับอันนี้เป็นการกวนเข้ามัทุปายาตก็จะมีบรรดา
ขั้นตอน
ญาติธรรม เป็นศรัทธาประจำนะครับเรียกว่าเป็นเจ้าตี้ ของศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดปันเสาได้เสียสละเวลา บัดเดี๋ยวนี้เตี้ยงจะตีหนึ่งละ บัดเดี๋ยวนี้จะตีหนึ่งแล้วก็ยังมานั่งกวนเข้ามัทุปายาตนะพ่องแซวเล่นเข้ากินตุกกินเนี่ยไอ้หรอทั้งว่าไปเลยเนาะเข้ามัทุปายาตนะครับมัทุปายาต
ใช่มาทุกปายะมาทุกปายา
ซึ่งเป็นเข้าที่เป็นมงคล
เข้าทิพย์
พุทธเจ้าฉันก่อนตรัสรู้วันพุธก็จะปั้นจำนวนสี่สิบเก้าก้อน
พระพุทธเจ้าฉันไปสี่สิบเก้าก้อนห้าสิบเก้า
สี่สิบเก้าก็จะได้ว่าเป็นสี่สิบเก้าก้อนตุปิพัฒน์ จะได้ถึงเป็นสี่สิบเก้าก้อน มาหู้แหมะ อันนี้เขาเก็บไว้เป็นปริศนาธรรมนะครับท่านสาธุชนเขาเก็บเป็นปริศนาธรรมลองไปหาพอนี่อย่างเปิ้นต้องปั้นเป็นสี่สิบเก้าก้อนนะครับปั้นเป็นสี่สิบเก้าก้อนวันพุธก็จะปั้นไปถวายพระเจ้าแสงคำเมืองนะครับเนาะ วันนี้มีตึงตู้เจ้ามีตึงศรัทธาช่วยกันกวนเข้าเพื่อที่จะเอาน้อมถวายพระเจ้าแสงคำเมืองในวันพุธเมื่อเช้า ครับผมอันนี้ก็จะเป็นวิธี การกวนเข้ามาทุกบายะ
อิติโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชา สัมปันโนสุภาโต โนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริ ยุคานิอัฏฐปุริสปุคาลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย นิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิทิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน สาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังติปิโสภะคะวะ วิชาจารณะสัมปันโนสุขาโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสธรรม สัทธาเทวมานุสานังพุทโธภะคะโววินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต ภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกาลนิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธา ปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโโคอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกาลนิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติ